New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart รถยนต์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Hybrid ใหม่ ช่วยเครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านใดที่เลือกซื้อเสื้อหนาว hoodie ของ Hara Jeans มีส่วนลดให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับ Grainey Granola Limited Edition กับ สอง รสชาติสุดกลมกล่อม White Christmas Flavor หรือรส Maple Apple และรส Chocolate Mint Gingerbread Cookie ในราคาเพียง ยี่สิบ บาท สะสมครบ สามร้อย บาทลุ้นของพรีเมียมมากมาย ด่วนของมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe การกดไลค์ และการรับชมคลิปจนจบนะครับเป็นกำลังใจอย่างมากให้กับผมและก็ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ ฟุตบอลโลกจะกลับมาลงเตะกันอีกครั้งในคืนนี้นะครับ กับรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งว่ากันว่าความเข้มข้นที่แท้จริงของ World Cup จะเริ่มตั้งแต่รอบนี้นี่แหละครับ โดยคู่แรกนะครับ โครเอเชียรองแชมป์เก่าครับ จะลงสนามพบกับบราซิล อดีตแชมป์ ห้า สมัยนะครับ เตะตอน สี่ ทุ่ม ส่วนอีกคู่ครับ เตะในช่วงตีสองนะครับ เป็นรีแมตช์ในรอบก่อนรองชนะเลิศฟรองซ์ เก้าสิบแปด เนเธอร์แลนด์พบกับอาร์เจนตินาครับมารอดูกันว่าวินัยของลูกทีมหลุยส์ฟานกาลกับความยอดเยี่ยมของเลโอเนลเมสซี่ฟากใดกันที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับมีข่าวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าเรื่องราวที่ยังคงต้องตามกันต่อนั่นก็คือการขายทีมของตระกูลเกลเซอร์ครับซึ่งเว็บไซต์ด้านการวิเคราะห์ธุรกิจฟุตบอลที่ชื่อ Football Benchmark เนี่ยก็ระบุว่ามูลค่าที่แท้จริงของสโมสรปีศาจแดงในเวลานี้อยู่ที่ราว สองพันสี่ร้อย ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับสาเหตุก็คือแม้ว่าทีมจะมีมูลค่าของนักเตะที่ค่อนข้างสูงนะครับเกือบ แปดร้อย ล้านปอนด์แต่ว่าสนามซ้อมแล้วก็สนามแข่งขันเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้นครับส่วนแบรนด์ของสโมสรยังคงแข็งแกร่งก็จริงนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าช่วงปีโควิดเมื่อราว สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหนี้เพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับนั่นทำให้พอมาวิเคราะห์หาราคาที่แท้จริงเนี่ยตัวเลขมันก็จะไม่ถึง สามพัน ล้านปอนด์นะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนรายอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องพิจารณากันนานหน่อยเพราะว่าเกลเซอร์เนี่ยตั้งราคาขายเอาไว้ที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน ล้านปอนด์ครับอย่างไรก็ตามนะครับยังคงมีอีกเรื่องที่เกลเซอร์อาจจะไม่พอใจครับนั่นก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับเงินปันผลเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับสาเหตุก็คือการนำเงินออกไปซื้อนักเตะหน้าใหม่อาทิแอนโทนี คาเซมิโร่ แล้วก็ลิซันโดร มาร์ติเนสที่รวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับมีมูลค่ามากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ครับ นี่คือเงินที่ยูไนเต็ดใช้ไปในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับ ก็ทำให้เงินสดภายในสโมสรลดลงไปครับ ขณะเดียวกันนะครับ กลุ่มตัวแทนแฟนบอลยูไนเต็ดหรือว่ากลุ่มมัสเนี่ยไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกกับการที่สโมสรเนี่ยจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นระดับสูงครับ ในขณะที่ผลงานในสนามเนี่ยมันยังไม่เป็นไปตามเป้าเลยนะครับ เช่นเดียวกับเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ที่มีการสรุปงบดุลรอบปีนะครับ ยูไนเต็ดก็ขาดทุนไปราว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ก็มีการดึงเงินปันผล กว่า สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์ไปใช้ครับ ซึ่งการไม่ได้เงินปันผลบวกกับสถานะของสโมสรที่อาจจะไม่ได้ทำเงินในอนาคตมากเท่าที่ตระกูลเกลเซอร์คาดหวังเอาไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องการขายทีมครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การซื้อขายทีมก็มีขั้นตอนมากมายครับ และการตั้งราคาของเกลเซอร์ที่ ห้าถึงแปดพัน ล้านปอนด์เนี่ยก็อาจจะทำให้มันต้องใช้เวลาแหละครับ กว่าที่นักลงทุนหรือว่านักธุรกิจที่ต้องการซื้อสโมสร จะคุยเรื่องราคาแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ จนบรรลุข้อตกลงกันได้ครับ อีกหนึ่งข่าวที่ผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นประเด็นของยานซอมเมอร์นายทวารทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่จะหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคหลังจบฤดูกาลนี้นะฮะ ซึ่งร็อบดอว์สันครับผู้สื่อข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น ก็ระบุนะครับว่ายูไนเต็ดนั้นอาจจะเข้าไปเจรจาพูดคุยกับตัวแทนของซอมเมอร์ครับเพื่อดึงเขามาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตามกฎบอสแมนในฤดูกาลหน้าครับ ส่วนสัญญาใหม่ของดาบิด เดเคอาร์เนี่ยทางดอว์สันก็ระบุว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีการเจรจาอย่างจริงจังนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับลอรีเวลครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับก็เคยระบุนะครับว่ายูไนเต็ดกำลังพยายามขอเจรจาลดค่าเหนื่อยกับดาบิด เดเคอาร์ที่สูงเกือบ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก่อน ในกรณีที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้น ซึ่งสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตู ถ้าดึงซอมเมอร์เข้ามาเสริมในซีซั่นหน้าเนี่ยก็ต้องมารอดูอนาคตของดาบิด เดเคอาร์ที่คุยกันไปนะครับ รวมถึงดีนเฮนเดอร์สันที่ยืมตัวอยู่กับฟอเรสต์ในเวลานี้ แล้วก็ฟอเรสต์ไม่ได้ถูกแนบสัญญาซื้อขาดไปนะครับ นั่นก็หมายความว่าดีนต้องกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซีซั่นหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมาร์ตินดูบราฟกาครับที่ทีมเซ็นมาด้วยสัญญายืมตัวน่าจะกลับไปที่นิวคาสเซิลหลังจากจบฤดูกาลนี้เมื่อสัญญายืมตัวหมดลงนะครับ ซึ่งแม้ว่าซอมเมอร์เนี่ยจะเสียประตูให้กับโปรตุเกสไป หก ลูกในฟุตบอลโลกเกมล่าสุด แต่ว่าโดยรวมกับทีมชาติแล้วก็สโมสรเนี่ยเขาก็อาจจะมาเป็นขุมกำลังหมุนเวียนที่ดีได้ครับ ในกรณีที่เราเข้าใจว่านี่คือดีลฟรีที่ไม่ต้องเสียค่าตัวนะครับ ทิ้งท้ายที่เรื่องราวหลังเกมอุ่นเครื่องกับกาดิสครับ ที่แม้ว่ายูไนเต็ดจะแพ้ไป สองต่อสี่ แต่ว่าแฟนๆก็ยังเห็นความหวังอะไรบางอย่างครับ เพราะว่าก็มีดาวรุ่งหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ทั้งนอมเอเมรอง ตัวริมเส้นชาวฝรั่งเศส หรือว่ามาร์คจูราโด ฟูลแบ็กชาวสเปนครับ แต่ว่าชื่อที่แฟนๆชื่นชมมาค่อนข้างจะเยอะก็คือคอบบี้ไมนูกองกลางวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งโชว์ฟอร์มโดดเด่นมาตั้งแต่ชุด ยู สิบแปด และพักหลังในเอริกเทนฮากเองก็จับตาฟอร์มของไมนูอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ครับนักวิเคราะห์สายดาวรุ่งก็บอกว่าไมนูเนี่ยมีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับปอป็อกบาครับ ทั้งการพาบอลไปกับตัวการสร้างสรรค์เกม แล้วก็ไอเดียในการออกบอลยากๆ ที่สำคัญเนี่ยมีเทคนิคที่ดีในการแก้ press ได้อีกด้วยนะครับ คือถ้าบอกว่าคล้ายกับปอป็อกบาเนี่ยแฟนยูไนเต็ดบางส่วนหรือว่าส่วนมากก็อาจจะไม่ค่อยชอบใจกัน ก็เลยต้องเน้นย้ำไปอีกว่ามีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับวิธีการเล่นในสนามนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นป็อกบาในเวอร์ชั่นที่เล่นง่ายกว่า แล้วก็ไม่เก็บบอลไว้กับตัวนานจนเสียบอลเหมือนที่ป็อกบาเป็นนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าไมนูที่ถูกปลุกปั้นมาโดยสโมสรเนี่ยจะมีความตั้งใจนะครับแล้วก็จะไม่ได้ก่อปัญหาส่วนตัวหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการวางตัวหรือว่าเรื่องของทัศนคติเหมือนกับที่สโมสรเคยเจอกับป็อกบานะครับทุกท่านคิดเห็นเหมือนกันกับนักวิเคราะห์ไหมครับเกี่ยวกับคอบบี้ไมนูยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสามัคคีคือพลังซึ่งในความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฮาร่ายีนส์ และเกรเน่